ช่องหมู่เจ้าเป็นคือกันอยู่บ่ค่ะ ยิ่งเฮาขยันไปสร้างปฏิสัมพันธ์ ไปกดถูกใจเพื่อน ไปคอมเมนต์เพื่อน ไปอ่ากดติดตามเพื่อน ไปแชร์คลิปเพื่อน เออไปทั้งวันทั้งคืน เออ แต่ยอดวิวก็ตะมุตะมิเท่าเดิม ผู้ติดตามก็ตะมุตะมิเท่าเดิม เออ ด้วยความที่เฮาคิดคิดว่าพี่น้องคะคิดว่าการที่เฮาไปเฮ็ดแบบนี้ แล้วเพื่อนจะกลับมาหาเรานะ แล้วเพื่อนจะกลับมากดติดตามเรามาดูคลิปของเรานะ ด้วยความที่เฮาคิดแบบนี้ค่ะพี่น้องคะข่อยก็เคยมีความคิดแบบนี้เหมือนกัน แล้วข่อยก็เคยไปเฮ็ดแบบนี้เหมือนกัน แล้วมันเป็นสิ่งที่ผิด เออมันผิดยังไงเราไปแบบทางลัดค่ะพี่น้องคะ คือจังทาเพื่อนมาคอมเมนต์เขาปุ๊บเขาก็กดซื้อเพิ่นไปปั๊บ หรือว่าบางคนก็กดติดตามผ่านตรงนั้น เออ แล้วก็ไปคอมเมนต์เพื่อนในคลิปสองคลิปแล้วก็ออกมาจังซี่นะพี่น้องคะ มันเป็นพฤติกรรมที่เหมือนสแปมเหมือนที่คนที่กำลังจะ ปั่นช่องให้เติบโตภายในหนึ่งวันสองวัน มันจะโดนลดการมองเห็น แล้ววิธีการที่ถูกต้องที่ช่องที่เขาเติบโตแล้ว ที่เขามีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้าน ช่องที่เขามีรายได้หลักหมื่นหลักแสน เขาทำยังไง เขาดูคลิปเพื่อนแบบไหน เขาสร้างปฏิสัมพันธ์ยังไงนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบนี้ได้พี่น้องเด้อ ก็คือดูคลิปเพื่อนดูโพสต์เพื่อนนะพี่น้องคะผ่านหน้าฟีดหน้าฟีด Facebook หรือเปิด Facebook ขึ้นมา มันจะมีไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นช่องที่เรากดติดตามแล้วหรือยังไม่ได้กดติดตาม เด้งมาที่หน้าฟีดของเรา นั่นแหละเขาดูจากตรงนั้น เขาดูจากตรงนั้นให้กำลังใจจากตรงนั้นกดติดตามกดคอมเมนต์โดยไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา เขาทำผ่านตรงนั้นค่ะพี่น้องคะเออทำผ่านตรงนั้นแล้วทีนี้ เมื่อทำแบบนั้นเป็นว่าพี่น้อง มันก็เป็นเหมือนธรรมชาติที่เราเล่น Facebook อืมบ่เหมือนใส่วิธีทางลัด เออ แล้วทีนี้ Facebook เขาจะดันช่องของเราเอง เออ และโดยเฉพาะในช่วงที่ระบบ Facebook ดัน อืม ดันช่องของเขาสังเกตได้ยังไง จะเห็นอ่าช่องใหญ่ ๆ ที่มีผู้ติดตามเยอะๆนี่เด้งขึ้นมาเต็มหน้าฟีดเลย เพื่อที่ให้เราได้เข้าไปกดติดตามไปคอมเมนต์เพื่อที่จะเขาจะได้กลุ่มเป้าหมายใหม่ ๆ จากช่องของเขาเนี่ย เพื่อที่จะได้เห็นคอมเมนต์ของเรา ได้ดันคลิปของเราข่อยคิดว่าเป็นแนวนี่พี่น้องคะเออเพราะว่าข่อยก็เฮ็ดมาแบบนี้ แล้วก็มีผู้ติดตามขยับขึ้นมาเรื่อยๆ จะเกือบล้านผู้ติดตามแล้ว เออยอดวิวก็มีแตกแสนแตกล้าน อืม ก็ทำด้วยวิธีนี้แหละค่ะพี่น้องคะเออ ไม่ได้กลับไปโดยไปกดติดตามผ่านการคอมเมนต์ผ่านอะไรตรงนั้นเลย อืม เพราะว่าเคยเห็นแบบนั้นแล้ว มันยิ่งโดนลดการมองเห็นยอดวิวก็ตะมุตะมิเท่าเดิม ผู้ติดตามก็ตะมุตะมิเท่าเดิม ไม่มีการพัฒนาหรือ ไปในทางที่ดีนะพี่น้องคะ ดังนั้นสรุปง่ายๆคือ การที่เราจะดูคลิปของเพื่อนดูโพสต์ของเพื่อนให้ดูผ่านหน้าฟีดจะถามว่าจะดูจากการค้นหาเนี่ยหรือดูผ่านชื่อที่กดลิงก์ไปเลยหน้าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ไม่ใช่จะทำวันละสามสิบคนสี่สิบคนห้าสิบคนหนึ่งร้อยคนเออแค่ดูวันละหนึ่งคนสองคนสามคนมันเป็นเรื่องปกติเป็นบ่พี่น้องคะอ่าอันนี้ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันสนับสนุนชาวครีเอเตอร์ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ